ต่างประเทศมาผมก็ยังเห็นบางคนบอกเขาไม่เห็นมี ว่าเราไม่ได้ ทุกอย่างผมว่า มันทำโดยเปิดเผยอยู่แล้ว ไม่มีใครว่าอะไรใคร
เชิญครับ
คุณตีคะเห็นล่าสุดมีสูตรใหม่ออกมาแล้ว โดยมีพรรคชาติไทยพัฒนาได้ร่วมรัฐบาลด้วย
ก็ตามที่เป็นข่าวนะครับคงจะเป็นดีลลับจริงเพราะว่าลับขนาดหัวหน้าพรรคยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับหลายต่อหลายครั้งในขณะนี้มีสูตรคณิตศาสตร์เกิดขึ้นมากมายนะครับทุกท่านก็จะมีโผอยู่ในมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนก็จะมีโผอยู่ในมือว่าพรรคใดได้เท่าไหร่แล้วก็จะเกิดการบวกลบคูณหารนะครับใครได้เสียงข้างมาก ก็จะเป็นสูตรใหม่ที่เกิดขึ้นมาดังนั้นผมคิดว่าในขณะนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะครับสถานการณ์วันนี้ที่สำคัญคือก้าวแรกหลังจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาที่ผ่านมาคือการที่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเสียก่อน นะครับแล้วก็ตามขั้นตอนก็คือว่าภายในวันที่ 14 หรือ 15 กรกฎาคมจะต้องมีการเปิดประชุม รัฐสภาทันโทษครับประชุมสภานะครับผมคิดว่าค่อยๆดูกันไปทีละก้าวอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เพราะว่าขณะนี้สิ่งที่ทุกคนคงจะต้องตั้งสติกันให้ดีนะครับว่าเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างรอให้ฝุ่นหายตลบก่อนแล้วจะได้เห็นว่าแนวทางการตั้งรัฐบาลนะครับตามที่เป็นข่าวอยู่นั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับในขณะนี้เองชาติไทยพัฒนาของเรานะครับตัวผมเองยังทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์อยู่ก็ยังมีหน้าที่ทำไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมารับไม้ต่อไปนะครับ อาจจะอะไรนะครับ อ๋อผมคิดว่าพอมีการรับรองผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับก็คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าแต่ละพรรคนะครับได้คะแนนเสียงกันเป็นทางการเท่าไหร่แล้วก็มีการรับรองมีการฟ้องร้องแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าจากนี้ไปก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นพอเวลาทอดผ่านไปนะครับประมาณ5 อาทิตย์ถึง7 อาทิตย์ผมคิดว่าคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ภาพคุณอนุทินกับคุณเศรษฐาเจอกันเมื่อคืนมันส่งสัญญาณอะไรทางการเมืองได้บ้างไหมคะ
ส่งสัญญาณว่าทางท่านอนุทินก็ทำงานมา4 ปีเต็มๆนะครับก็คงจะต้องไปพักผ่อนบ้างนะครับคุณเศรษฐาเองก็เป็นแฟนบอลตัวยงนะครับผมเองก็อยากไปเหมือนกันแต่เผอิญว่าติดภารกิจแล้วก็ลูกๆยังไม่กลับมาจากต่างประเทศก็เลยยังไม่ได้ไปกับเขาบ้างเหมือนกันนะครับ
มองว่าไม่น่าจะมีนัยยะทางการเมืองในช่วงนี้หรือเปล่า
อ๋อดูจากรูปก็เห็นหลายคนอยู่รวมกันหมดนะครับถ้าหากว่าทุกคนที่อยู่ในรูปจับกลุ่มกันหมดก็คงจะอาจจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติก็เป็นได้นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งไปตีความอะไรมากมายครับฟุตบอลนัดเดียวนะครับ
วันนี้ฝั่งที่ตั้งรัฐบาลวันนี้มีการโทรมาจีบหรือทาบทามจีบทางพรรคชาติไทยพัฒนายังครับมี
โดยชาติไทยพัฒนาเป็นพรรคเล็กนะครับได้แค่10เสียงเองกกต.เองก็ยังไม่ได้รับรองนะครับดังนั้นเราอยู่เฉยๆก่อนดีกว่าอย่างที่ผมเคยพูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งไปว่าถ้าหากว่าเราเป็นพรรคใหญ่เราจะเป็นพรรคเลือกเขาแต่ว่าวันนี้เราได้เพียงแค่10เสียงก็จะเป็นเขาเลือกเรานะครับก็คงต้องคอยดูกันต่อไปครับ
แล้วถ้าเขาเลือกเราจะสนใจไหมครับ
ก็คงต้องคุยกันในกรรมการบริหารพรรคก่อนนะครับเพราะว่าตัวผมเองนั้นในพรรคชาติไทยพัฒนาเราทำงานกันคงต้องผ่านการประชุมแล้วก็ความเห็นชอบจากทุกคนในพรรคเสียก่อนนะครับยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆ
แต่เราก็ไม่ปิดประตูใช่ไหมครับ
วันนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่ารอให้มีความชัดเจนทางการเมืองเกิดขึ้นก่อนนะครับ ขอบคุณครับ